โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเนี่ยครับกับ IKla นะครับแล้วเล่นเยอะกับเกม Dead by Daylight นะทุกคนต้องรู้จักเกมนี้นะทุกคนมันเป็นเกมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าสนุกเลยนะก็ผมก็เล่นเกมนี้มาก็ชั่วโมงการเล่นที่น้อยมากนะทุกคนก็ดู perk ของผมแล้วกันว่าผมเล่นน้อยขนาดไหนก็นี่นะทุกคนปลดล็อกยังไม่ถึงเวล10เลยช่อง perk เนี่ยโอ้โหก็คือสมมติต้องบอกเลยว่าตัวที่ผมจะมาเล่นนี่ก็คือ Xenomorph นะผมจะเล่นเป็นฆาตกรจะทำการอัปเกรด perk ให้เป็นเวล9ทุกคนตอนนี้เป็นเวล9อยู่นะแล้วผมก็มีนี่สีเลือดอยู่นี่แต้มเลือดก็เราจะอัพได้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมจะอัพอะไรก็ตอนนี้ก็จะมีพวก skill ของพวกตัวละครที่ผมมีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกดอัพไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็จะอัพไปมั่วๆทุกคนอัพให้มันถึงขั้นก็พอนะนี่เอาปลดล็อกไป โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ผมก็อัพมาจนถึงเวล20นะตะกี้ผมแบบลืมอัพ perk หัวหมูนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราจะใช้แค่ perk ของมันอย่างเดียวนะทุกคนมาตอนนี้ก็ perk ครบแล้วนะก็เอามาฮิตฉบับไวนี่ ใส่ไปเลยก็ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ผมไม่ได้ใช้หูฟังนะผมเล่นแบบเฉยๆเลยซึ่งตอนนี้ก็คนครบแล้วนะแต่ว่าเขาจะไม่กดกันเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปรอเขากดกันดีกว่าผมบอกเลยว่านานมาก แรงกากอะไม่ใช่อะไรหรอกโอ้เจอแล้วก็จะได้เล่นมาไปดูในเกมกันดีกว่าว่าผมจะกำจัดครบสี่หรือเปล่าทุกคนไอ นี่มาแล้วสิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดินนะทุกคนหมดหิมะด้วยมา ลุยกันดีกว่านี่อุโมงค์ที่ผมบอกทุกคนนี่เป็นอุโมงค์ตรงนี้นะทุกคนก็ตอนนี้เมาส์มาค่อนข้างไวนะ เดี๋ยวผมจะพยายามหันช้าๆทุกคนสำหรับคนที่แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะแบบ คนเมาส์กล้องอย่างนี้เนาะทุกคนโอเคตรงนี้มีที่แขวนหนึ่งอัน ตรงนี้มีทางลงให้เดี๋ยวผมแบบมุดดีกว่ามุดดีกว่ามุดไปดูว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้างนะทุกคน โอเคอุ้ยกดผิดเราเลือกทางที่ไปได้นะทุกคนนี่ตรงนี้ ออกมาเลยปึ๊บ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 ไหน มีไหม แต่ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟอยู่แถวนี้นะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังกันแหละประเด็นตรงนี้มีโทเค็นผมอยู่ ต้องดูนะว่าตรงไหนขยับนะทุกคน ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ <laughs> คือบอกเลยว่าเป็นผู้เล่นที่กากมากนะทุกคน นั่นไงโอเค เฮ้ยชิดอุ้ย ล้มไม้ใส่เดียวจะพึ่ง อย่าพึ่งงั้นผมทำลายก่อนเลยแล้วกัน มาดิ คิดว่าเขาน่าจะตรงไปทางนี้นะทุกคนนี่เจอแล้ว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 ทุกคน ผมจะใช้ทำการหางโจมตีทุกคน อุ้ยป้อมปืน sentry นะทุกคน sentry เขามี sentry โดนทีนึงโดนทีนึงก่อนก่อนก่อนไม่เป็นไร เอาคนเดียวก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะไปคนอื่นต่อ ผมไปขอไปจัดการเซนที่ก่อนทุกคน ป้อมปืนป้อมปืน เรียบร้อยป้อมปืนตอนนี้มีเครื่องเสร็จแล้วนะเป็นไปได้นะทุกคนว่าเขาน่าจะขึ้นชั้น2ยังไงเราไปกันดีกว่าชั้น2อ้าวอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นนะมุดไปตรงแถวๆนั้นได้นะเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ ใกล้ๆตรงนี้ นี่ไง นี่ไงเฮ้ย ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเขาขึ้นไปชั้น2ว่ะ แต่มีคนหนึ่งอยู่แถวนี้มีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ วิ่งกลับเหรอหรือยังไงเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปชั้น2ก่อนคือ <laughs> ถ้าเกิดผมเล่นแปลกๆก็ต้องขออภัยทุกคนผมเองก็ไม่ได้เก่งเกมนี้ขนาดนั้นนะทุกคนโอเคเขาเดินลงนะ เขาลง คิดว่าจะไปเครื่องนู้นกัน เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ไกลที่สุด โอเค แต่ว่าเขาไม่ได้ผ่านนกนะ มันก็มีสิทธิ์นะว่าเขาอาจจะไม่ได้มาตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงนั่นไง เจอแล้วทุกคนเจอ นะเราเจอนะเราเจอนะ อุ้ย มีนกมีนก เอา ผมเจอทุกคน เจอ ไม่พังไม่พังไม่พังตรงนี้ผมไปเลยแล้วกัน ผมขอไม่พังแล้วกันผมไปเลย มาดิวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปพวกวิ่งไป พวกวิ่งไปเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่แหละข้อดีมันจิ้มทะลุได้อย่างนี้แหละข้อดีนะทุกคน ข้อดี ข้อดีมันเป็นอย่างนี้แหละ เขาน่าจะไอ้นี่เพิ่มแล้วทุกคน ปึ๊บโอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนล็อกหลอกโดนล็อกหลอก ผมก็ดูจานจีมาเยอะเหมือนกัน เอด้าวองเฮ้ยไม่โดน โอเค ผมขอกลับไปที่เก่ากันน่าจะต้องอุ้มศพมาแล้วทุกคน เฮ้ย เอาจริงมันไม่ต้องใช้หางก็ได้นะทุกคน นี่ไง คนล้มเขาช่วยกันเสร็จแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลนเหรอลนเหรอ ลนหรือเปล่าเฮ้ยลนหรือเปล่า โอเคตอนนี้เหลือ2เครื่องนะ ไม่เป็นไรทุกคน ยิ่งเครื่องน้อยก็ยิ่งดูแลง่ายทุกคน โอ้ย อัพโหลดไม่ทันนะทุกคนโอเคไม่เป็นไร เครื่องน้อยเขาเรียกว่าเครื่องน้อยคุมง่ายทุกคน นี้เขาช่วยกันตอนนี้เขาเจ็บนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปหนีแบบ กำลังไปรักษากันอยู่ นี่ไงเจอนะทุกคน เจอคนนึงเจอคนนึง เขาคือข้างบนนะทุกคน โอเคลงลงลง ลงงั้นตามเลย งั้นตามเลย นี่ไงโดนไปดิคนหนึ่งโอเคผมเอามาตรงนี้ออกเลยแล้วกัน เราอยู่ตรงเสาด้วยอุ้ย นี่นะ ไม่ธรรมดามีทีมแทงหลังหรือเปล่า เป็นไปได้โอเคไม่มีนะทุกคน ก็ตรงนี้มีไม้อุ้ยอุ้ย ตรงนี้มีไม้นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาช่วยกันผมขอเดินนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเมมอย่างเมมเมื่อกี้ยังเมมอ่ะ นี่คือผมไม่ได้เฝ้านะนี่ผมจริงๆว่าผมจะเดินกลับมาผมไม่คิดว่าเขาจะมา ผมเอาไว้ห่างๆกันหน่อยแล้วกันเนาะ กันเขามาช่วยกันพร้อมกันเนาะ ตอนนี้เหลืออีก2คนผมคิดว่าเขาน่าจะกลับไปช่วยคนเดิมแต่ว่าอีกคนนึงอยู่ไหน เฮ้ยนี่มีรอยมีรอยนี่ไงเห็นหัวเห็นหัว เห็นหัวนะเห็นหัวเห็นหัว เห็นเห็น ดักนี่ดักนี่ออกมานี่ นี่นะคน ใช้วิธี หุยไม่โดน ไม่โดนไม่โดน อุ้ยมันไม่โดนอ่ะ วิ่งกลับเหรอ อ๋อวิ่งออกโน่น นี่มีไอ้นี่นี่ อย่าโดนไปดิ เล่นไม้เหรอ อุ้มเลยแล้วกัน มีเครื่องมีที่นี้ตรงนี้ไหม มีที่แขวนอยู่ ข้างในข้างในข้างใน เอาแขวนเลย ลุย คือผมก็เล่นไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ที่ว่ามันอะไรขัดใจนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเฮ้ยเขาช่วยกันทันทีเลยว่ะเฮ้ยเขาอยู่กันตรงนี้ว่ะ เอาคนนึงก่อนแล้วกัน เอาคนนึงก่อนแล้วกัน ผมขอเอาทีละคนเลย ให้เขาแบบล้มลงทีละคน นี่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  ผมไม่รู้นะว่าผมตามใครนะผมไม่ได้จะซ้ำนะแต่ว่าคือผมเล่นไม่ค่อยเป็นเลยทุกคนเข้าใจปะ ที่เขานึกว่าเขาจะล้มไม้นะเขาไม่ล้มนะ นี่เครื่องเหลือ2เครื่องนะเขาไม่ได้นี่ต่อผมขอไล่ตรงนี้คนนี้เลยแล้วกัน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ที่ตรงนี้ผมไม่ได้ทำลายไม้ว่ะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราคาละ ตรงนี้มีรอยสองรอยนะรู้สึกว่าจะมีรอยเยอะนะ โอเค เขาตั้ง sentry กันทุกคน เฮ้ยไม่โดนเหรอ body block body block นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอเคเขาน่าจะย้อน คิดว่าน่าจะย้อนนะ โอเคแถวๆนี้แถวๆนี้นี่ไง เจอแล้ว อุ๊ย ลมไม้ต่อหน้า ต่อหน้าต่อตาเลยไล่ทีละคนไป มีคนหนึ่งโดนเฟสหนึ่งไปแล้ว เหมือนว่ารอบนี้เราจะ ไม่ไหวนะทุกคน เซนที่ตั้งกันเยอะด้วย ผมยังดูเครื่องไม่เป็นนะยังไงก็ต้องขออภัยนะทุกคน ยังดูเครื่องแบบกากๆอยู่ จะกดลงลืมไปต้องกด spacebar เกมนี้ส่วนใหญ่มันเป็นอยู่ที่แบบปุ่ม spacebar เนาะ โอเค ผมว่าเอ้ยนี่ไง นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังทำเครื่องนี้กันผมขอทำลายเลยแล้วกัน โอเค สำหรับเขาน่าจะได้กันเยอะนะเครื่องเนี้ย น่าจะได้กันเยอะหรือเปล่า นี่ไงนี่ไง เขาน่าจะมาช่วยกันนะทุกคน น่าจะมากันหลายคนอยู่เหมือนกันคิดว่า ต้องอุ้มไปทีละคนอ่ะต้องไปทีละคนทีละคนไปเรื่อย ดิ้นไวนะ อย่านะ โอเค ผมเห็นหนึ่งคนตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยมีตรงนี้มีตรงนี้ แต่ตรงนี้มีตัวไง แต่ตรงนี้มีตัวไง มาช่วยกันแล้วนะ จิ้มเลยแล้วกันผมเอาคนนี้เลยแล้วกัน อุ้ย ผมยังไม่พังไม้เดี๋ยว ขอวนกลับก่อนเพราะว่ามีคนนะทุกคน วิ่งออกมานี่เหรอนี่ไงโอเคตามคนเดิมแล้วกันขอสักหนึ่งตอนเนี้ย ขอสักหนึ่งอ่ะ เจอไหม ขึ้นบนเหรอ ขึ้นบนนะ โอเค ไม่ถึงอ่ะ กะระยะผิด ไล่เลยแล้วกัน ขอโดนหน่อยขอสักตัวหน่อย ไม่โดนเลยนะ หรือว่าอยู่ในตู้วะเมื่อกี้ อุ้ย เขาเปิดกันเสร็จแล้วว่าทุกคน ผมว่าผมไม่ได้คนแน่เลย ไม่ได้เล่นนาน ความชินมันก็เลยไม่ถึงไหน น่าจะไปเปิดประตูกันละคิดว่านะ ไม่เป็นไรทุกคน เราไปแก้มือตามใหม่ทุกคน เดินมาเจอแต่เขาออก นี่ไง เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วโอ้โหไม่ได้เลยตานี้ไม่ได้คนสักคนเลย คือตอนนี้บอกเลยว่าไม่คุ้นเลยด่านไม่คุ้นด่านเลยไม่เป็นไรผมขอเก็บแต้มไว้แล้วกัน แต่เล่นกากเลยทุกคนขออภัยนะ คือแบบว่ายังงงๆกับอะไรพวกนี้อยู่เขารอผมไปหรือเปล่าไม่เป็นไรผมไปไล่เขาออก น่าจะอยู่กันครบ นี่ไง อยู่กันครบด้วยโอเคออกเลยออกเลย ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อนตอนนี้ ขอเอาใหม่ อันนี้ยังแบบงงๆอยู่ไม่รู้ว่าเป็นด่านของมันหรือเปล่านะแต่น่าจะไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นด่านของมันต้องซื้อใช่ไหมยังไงเดี๋ยวเราไปกันใหม่รอบหนึ่งทุกคน มารอบสอง สการสถานแห่งโทสะโอเค รอบนี้จะขอแก้มือผมว่าผมจะต้องเอาให้ได้สักคนหนึ่งนะอุ้ยด่านนี้โอเคด่านนี้ยังได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เห็นเขาบอกไอ้รูปปั้นนี้มันจะหันมาหาเราด้วยใช่ไหมนี่ไง อันนี้ได้อยู่เพราะว่าถ้าใครเคยเล่นในโทรศัพท์อาจจะรู้ทุกคนว่าด่านนี้ในโทรศัพท์ก็มีนะผมจะบอกให้ แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนในคอมแบบเป๊ะๆนะแต่ก็ใกล้เคียงนี่เครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องนี้เครื่องนี้ผมเห็นไฟกระพริบนะพี่ พี่เขียวพี่เขียว พี่เขียวนะครับ เอ้ยเพื่อจะบอกเลยว่าเล่นกากจนเกมให้เจอบอทไปเลย <laughs> ไม่เอานะ ไม่ได้นะครับคุณจะไม่ให้ผมเจอบอทไม่ได้นะผมอยากเจอคน ไม่งั้นผมจะฝึกยังไงเล่าใช่ไหมเล่า คิดว่าเครื่องตรงนั้นน่าจะมีนะทุกคนตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า เอาช่วยกันแล้ว ไม่เป็นไรผมขอดูเครื่องก่อน โอเค3เครื่องหลังนี้เหมือนจะยังไม่มีใครมาซ่อมนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปคุมเครื่องข้างหน้ากันแล้วกัน หนุนน่าจะอยู่3เครื่องหน้ากัน คิดว่าอุ้ยเขาหิวกันไว้ด้วยน่าจะอยู่หลายคนนี่ไงเจอละ เจอแล้วคนนึง เจอแล้ว โดนไฟ โดนไฟทุกคน นี่ไง จะมา72ใส่จะมา72ใส่ ผมเห็นอีกหนึ่งคน ผมเห็นเอด้าวอง ผมเห็นเอด้าวองผมเห็นเอด้าวอง โอ้ยตีไม่โดน เอ ทางไหนเฮ้ย ในตู้หรือเปล่าไม่อยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนโดนนก มีคนโดนนก โอเคลงมาแล้ว เอด้านี่เองนึกว่าใคร นึกว่าใครกัน เธอนี่เองเหรอแม่สาวชุดแดงอุ้ยอุ้ย โอเคโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโอ้โหตรงนี้ไฟเยอะแท้ โอ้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 ตรงนี้ไฟเยอะตรงนี้ไฟเยอะไอ้หนุ่มชุดฟ้า ไอ้หนุ่มสักลาย โอ้โอ้โห โอเค โห นี่กะจะไปแบบ นี่กะไม่ปล่อยให้ผมไอ้นี่เลยเหรอพี่ โอเคเอาไปเลย โอเคขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ผมไม่เฝ้านะ ผมขอทำลายไม้แล้วผมไปละ คือผมต้องไปคุมเครื่องไงทุกคนประเด็นน่ะ นี่ไง เห็นไหมล่ะถ้าเราไม่คุมเครื่องมันจะเป็นแบบนี้แหละ เห็นมันจะทำให้เขาแบบ โอเควิ่งอ้อมเหรอ จุกเหรอ จุกเหรอ จุกงี้ก็ได้นะ จุกงี้ก็ได้นะ จุกงี้ก็ได้นะเฮ้ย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  นี่ไงนี่ไงจุกงี้ก็ได้นะ พี่จุกอ้อมผมอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะพี่แต่ผมมันได้หมด คนนี้ยังไม่โดนใช่ไหมคนนี้แค่โดนไปทีเดียวเนาะ จะมีไอ้สักลายกับไอ้ เอด้าวอง เอ้ยไม่ใช่ มีแค่สักเนี่ย3คนมีเอด้าวองคนเดียวที่ยังไม่โดนนะทุกคนผมขอทำลายเครื่องก่อน อาจจะยังได้ไม่เยอะแต่ขอทำลายไปก่อนแล้วกัน เพื่อความแบบปลอดภัยของตัวเราเองผมคิดว่าเขาน่าจะซ้ำข้างบนนะ เป็นไปได้ เห็นไหม ไม่ใช่ข้างบน <laughs> ข้างล่าง ว่าข้างบนมันเสร็จไปแล้วไงนี่ โอเค เอาไปช่วยกันละ คิดว่าน่าจะอยู่กันแถวๆนี้แหละ ถ้าไปช่วยกันแสดงว่าต้องอ้อมทางนี้ไป วิเขาฮิวกันเสร็จเลยนะ เขาเอาเสร็จเลยนะ นี่ไงเดินมาเจอคนเดิมเลย นี่ไง อุ้ย เอาไอ้ด้าวองก่อนแล้วกัน เพราะว่าเขายังไม่โดนเลยนะทุกคนยังไม่โดนแขวนเนาะ ก็โดนเราตีอย่างเดียวนะตอนนี้ทุกคนขึ้นเฟสแล้วนะเฟสเดียวนะเขาโดนแขวนไปโทละรอบ แขวน3รอบแล้วทุกคนถึงจะสามารถ ฆ่าเขาได้ทันทีเนาะ โอเค ไหน อยู่ไหนนะ เฮ้ย ข้างบนยังมีอีกนะ ขอลงแล้วกัน ขอมุดไปดู ตรงนี้หน่อย ขอมาดูหน่อยตรงนี้ ตรงนี้อยู่หรือเปล่า เอ้า เครื่องพัง เครื่องพังนี่ไง เจอใครไม่เจอเฮ้ยติดไม้ไผ่ หาย ติดไม้ไผ่ติดไม้ไผ่ โดนไปเลย2 ที โอเค อันนี้เขาเป็นบอทหรือว่าเขาแบบเล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนนี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผมทรงผมเดินผมก็เดินคงจะเดินเดินโง่ๆอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นบอทหรือเปล่าเนาะ อุ้ยโอเคเสร็จใกล้ๆนี้เลยนะ เขาน่าจะอ้อมไปช่วยคิดว่า เอานี่ไงโอ้ยอยู่เนียนอยู่นะ พี่ทำไปเล่นไปพี่เนียนอยู่นะพี่ พี่แอบเนียนนะพี่ พี่มาโอ้โหพี่มาทำกันใกล้ๆตรงนี้เลยเหรอ ผมขอซ้ำไอ้เสื้อสักก่อน ดูแล้วน่าจะเป็นนะไอ้ตัวเนี้ย นี่ไงนี่ไงวิ่งอ้อมมาอย่างนี้ อ้อมมาอย่างนี้ โอเคเสาใกล้ๆเลย เสาใกล้ๆเลย โอเคอันนี้เฟสสอง เฟสสองคิดว่าเขาน่าจะไปซ้ำกันอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นเห็นเห็นลืมไปว่าถ้าเกิดเราแขวนคนแล้วเราจะเจอเนาะ มาแอบทำแผลตรงนี้ ไหนนะ นี่ไง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ที่ไม่โดน นี่ไงคนนี้ขึ้นเฟสวะ เฟสเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะ สองเหรอ ไม่แน่ใจนะเอาตรงไหนดี อ่ะข้างหลังพอดีเลย อ่ะ อุ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วทุกคน อ้าวตายคนนี้ตายโอเค นี่กำลังฮิวเลย ผมบอกแล้วว่าผมต้องเอาตายหนึ่งคนแต่ว่าคนนี้ผมขอไม่นับแล้วกันนะเพราะว่าเขาเหมือนจะได้ไม่เป็นหรือเปล่านะผมขอไอ้คนนี้แล้วกัน คนนี้นำเซียน ดูจากชุดที่มันใส่ดูจากอะไรหลายๆอย่าง อุ้ยมันแบบมันวิ่งเก็บรอยเท้าเลยนะทุกคน เอาบักเมื่อกี้มันกระตุกทีนึงอะแล้วหายเลย เพราะว่าเครื่องฝั่งนี้ไม่มีละคือเขา ตอนที่ผมดูจานเจมาเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเครื่องให้มันแบบห่างๆกันมันจะคุมง่ายครับทุกคนนี่ เห็นไหม โอเค เราแค่เดินไปทุบเครื่องได้นะ เกือบเสร็จอะ มันน่าจะอยู่กันแถวๆนี้แหละทุกคน ผมคิดว่า มันมีรอยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเค เมื่อกี้เหมือนผมเปิดตู้แล้วเขาก็ กรีดนะน่าจะเป็น perk ตัวของ perk นี่ไง อุ้ยลงห้องใต้ดินได้เนี่ย ขอยัดลงห้องใต้ดินเลยแล้วกัน คนนี้ไหนๆก็เป็นเฟสอยู่แล้วนะ โอเค ลงเลยแล้วกันนี่ไง เราจะคุมง่ายด้วยนะถ้าอยู่ห้องใต้ดินอีก2คนนี่ นั่นน่ะสิ อุ้ย เอาซ่อมเสร็จแล้วทุกคน โอเคมีรอยอยู่ตรงนี้ นี่ไงเอด้า วิ่งออกมาตรงนี้วิ่งฉีกมานี่ อุ้ยไม่โดน อุ้ย โดนด้วยเหรอ คิดว่าไม่โดนนั่นอะ อุ้ยเขาเอาไม้หมดเลยวะ ก็แง่อะก็มันจะออกอยู่แล้วอะมันก็ต้องไม้หมดอยู่แล้ววะ อีกคนนึงเขาไปแบบไปแอบเปิดประตูอยู่นะทุกคน โอเคได้มา2คนน่ะอุ้ยน่าอยู่ทุกคนเลยถือว่าแบบ เพิ่งกลับมาเล่นก็โอเค ตาแรกก็ถือว่าเป็นฝึกตาที่2โอเคเลยโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเล่น Dead by อันโง่เง่าของผมนะก็ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนก็อย่าว่ากันนะก็เดี๋ยวบอกเลยว่าถ้าใครอยากให้ผมซื้อเขาเรียกว่าตัวละคร ตัวไหนก็ต้องก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นลองเล่นให้นะสำหรับคนไม่เป็นแบบโง่ๆนะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงบอกกันได้แต่อย่าขอเยอะเกินไปนะหรือว่าอย่าขอแพงเกินนะช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีนะทุกคนถ้าอยากให้ผมมีตังค์ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยทุกคนแล้วก็อย่าใครที่แบบเป็นผู้ติดตามเก่าผมอยู่แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนมาดูแล้วก็มากดไลค์กด subscribe ให้ผมนะมันอาจจะไม่ได้เงินหรือไม่ได้อะไรหรอกตอนเนี้ยแต่ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะแบบผมจะได้แบบรู้ว่าผมอยากจะซื้อตัวละครนี้มาให้คนเล่นทุกคนอยากจะดูมันจริงๆนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเล่นเกม Dead by ผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย